สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเช้าเนาะค่ะก็อยู่ที่ประมาณ12 องศาค่ะ ลมแห้งแห้งเย็นจ่วยจ่วยอยู่ค่ะเปียวก็ดีใจนะคะหลานจะเดินทางมา วันอังคารนี้ค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะปลูกสตรอเบอรี่น้อยไว้ให้หลานเบิงเป็นครั้งแรกของหลานจะได้มาเที่ยวสวีเดนนะคะ นี่ค่ะสตรอเบอรี่น้อยกำลังออกมา อันนี้เปรี้ยวก็เอาเนื้อเทียมนะคะ ไปคั่วนะคะใส่น้ำมันหน่อยนึงนะคะ เนื้อเทียมนะคะพี่เอาไปคั่วเนาะค่ะใส่น้ำมันหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเนื้อแบบว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปมาแล้วนะคะคั่วเพื่อที่จะให้ มันแห้งแล้วก็กรอบนะคะอันเคล็ดลับนี่คือพ่อบ้านแล้วมักรสชาติแบบนี้นะคะนี่คือเมนูอีกเมนูหนึ่งที่พ่อบ้านเพิ่นชอบนะคะเป็นเมนูลาบมังสวิรัตินะคะ เปรี้ยว ก็จะหั่นพริกซอยพริกนะคะเพราะว่าพ่อบ้านเปรี้ยวเป็นคนกินเผ็ดมาก แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ใบหอมนะคะเดี๋ยวเปรี้ยวจะไปเก็บใบสะระแหน่ค่ะมีพริกป่นค่ะพริกป่นอันนี้แม่เฒ่าแม่เฮ็ดให้มาจากเมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอได้ช่องเปรี้ยว Channel แล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลา 11:50 น.ค่ะจะเที่ยงวันแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้เปรี้ยวก็มาเฮ็ดเมนูง่ายๆให้พ่อบ้านนะคะ เมนูลาบค่ะท่านผู้ชมลาบมังสวิรัติอีกหนึ่งเมนูที่พ่อบ้านประทับใจนะคะ อัน จริงๆแล้วนะคะพ่อบ้านของเปรี้ยวนะคะเพิ่นเป็นคนบ่มักกินผักสะระแหน่เพิ่นบ่มักกินผักซีนะคะ เนี่ยค่ะผักซีอันนี้เพิ่นบ่มักเพิ่นบอกว่ามันกินแห้งมันเหม็นขิว แล้วก็ผักสะระแหน่เพิ่นก็บ่มักนะคะ แล้วเปรี้ยวเฮ็ดจั่งใดให้พ่อบ้านกินเมนูลาบได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ผักสะระแหน่ที่เปรี้ยวไปเก็บมาจากสวนนะคะเปรี้ยวกระเด็ดเอาใบมาประมาณ4ใบนะคะแล้วเอายอดใบประดับจานให้พ่อบ้านนะคะ ปกติแล้วพ่อบ้านเปรี้ยวเพิ่นเป็นคนกินอาหารยากมาก ผักเพิ่น บ่ค่อยมักนะคะ ปกติเมื่อก่อนนะคะท่านผู้ชมสามีเปรี้ยวเป็นคนที่ ทานอาหารเพิ่นจะชอบทานเนื้อสัตว์เพิ่นจะบ่ทานผักนะคะ เนื้อแพะเนื้อแกะแล้วก็ บอกง่ายๆเนาะค่ะเนื้อทุกชนิดนะคะเนื้อหมูเพิ่นก็กินจังซี่นะคะเพิ่นมักทุกสิ่งทุกอย่างแต่บ่มักผักนะคะเป็นอีหยังที่ค่อนข้างยากมากนะคะเฮามาปรับตัวกันหลายอย่างมากนะคะคู่ชีวิตนี่เป็นอีหยังที่ ยากมากในการเริ่มคบกับผู้ใดสักคนหนึ่งแล้วก็ ปรับตัว ด้วยกันนะคะแล้วไปเฮ็ดจั่งใดให้พ่อบ้าน หันมากิน ผักสะระแหน่แล้วก็ผักซีนะคะท่านผู้ชมแรกๆก็ค่อนข้างยากนะคะแต่พอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเปรี้ยวเป็นคนมักกินผักค่ะผักซีเปรี้ยวมากหลายแล้วก็ เปรี้ยวกินใบสะระแหน่เพิ่นก็กินน้ำเพิ่นก็บ่กินจังซี่นะคะแล้วมันก็ยากกับการเฮ็ดอาหารมากเลยนะคะแล้วก็ใบบักกูดจังซี่นะคะเพิ่นก็บ่มักกิน น้ำปลาเพิ่นก็บ่มักน้ำปลาร้าเพิ่นก็บ่มัก นะคะท่านผู้ชมตอนมาอยู่นำกันใหม่ๆก็ค่อนข้างยากนะคะเปรี้ยวก็มาเรียนรู้เอา อันดับแรกเลย เปรี้ยวย่างหมูค่ะเอียบใส่กระทะเกรียมๆให้เพิ่นกิน แล้วเปรี้ยวก็เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วให้เพิ่นกินแล้วเปรี้ยวก็นึ่งข้าวเหนียว ท่านผู้ชมคะพ่อบ้านเปรี้ยวถูกใจบักอย่างคักเนื้อนะคะเนื้อเทียมนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อเทียม เอาไปคั่ว ใส่น้ำมันหน่อยนึงค่ะท่านผู้ชมนะคะแล้วเปรี้ยวก็ ซอยหัวหอมใหญ่ลงไปหน่อยนึงนะคะคั่วใส่เกลือนะคะ แล้วก็ ใส่ผงชูรสหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะแล้วเปรี้ยวก็ แฮมซิมมันก่อนนะ นั่นแหละค่ะแล้วเปรี้ยวก็ คั่วให้แฮมๆแน่เลยไหมคะท่านผู้ชมเห็นบ่ มันจะแห้งๆพ่อบ้านจะมากินแบบแห้งๆเปรี้ยวก็ใส่ผักสะระแหน่ลงไปหน่อยนึง เพราะว่าพ่อบ้านเปรี้ยวเราเป็นคนบ่มักกินอาหารที่มันมีรสชาติฉุนนะคะ แต่เปรี้ยวพยายามแบบว่า ให้เพิ่นซิมหน่อยนึงค่ะ ใส่ทีละหน่อยทีละหน่อยพอเพิ่นกินไปเรื่อยๆมันเคยชินน่ะแม่ค่ะท่านผู้ชมแล้วทุกวันนี้เพิ่นก็เริ่มมากินผักสะระแหน่กินผักซีนะคะแต่ใส่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะบ่แม่นว่าใส่เยอะนี่คือเคล็ดลับค่ะสำหรับคนที่บ่มักกินนะคะเฮาลองค่ะลองเฮ็ดเปรี้ยวบ่ตามใจแฟนนะคะเปรี้ยวเป็นคนที่อยากให้แฟนเปรี้ยวลองเรียนรู้อาหารนะคะมันจะเป็นอีหยังที่ง่ายสำหรับเฮาถ้าเขากลับไปอยู่ ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเฮาสินะคะ อาหารในครอบครัวเป็นอีหยังที่สำคัญมากนะคะ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันนะคะเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะกลมกลืนกับอาหารเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็พยายาม สอนแฟนนะคะให้เขามาทางเฮามากที่สุด จะได้แบบบ่ยากสำหรับเฮานะคะ แล้วทุกวันนี้แฟนเปรี้ยวก็กินน้ำปลากินปลาร้าได้ด้วยนะคะ <laughs> บางครั้งเปรี้ยวอยากกินเมนูอยากกินนะ เมนูมังสวิรัติเปรี้ยวก็กินสินะคะ อาทิตย์หนึ่งเปรี้ยวก็จะเฮ็ดเมนูมังสวิรัติจัก2 ถึง 3 ครั้งเปรี้ยวกินนะคะ บ่ได้กินอีหยังนะกินกินซื่อๆนะคะมันเคยชินน่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่บักพริกป่นให้แฟนเนาะค่ะแฟนเปรี้ยวเป็นคนกินอาหารรสเผ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เปรี้ยวคิดว่า พ่อบ้านนะคะ เขาก็จะกลมกลืนไปกับเฮาเองแล้วก็ใบมะกรูดเปรี้ยวก็หั่นใส่หน่อยนึง มันอยู่ที่เฮาสอนเขานะคะ แต่ว่า ความโชคดีของเปรี้ยว อันนี้เปรี้ยวพูดถึงตัวเองนะคะ ความโชคดีของเปรี้ยวคือพ่อบ้านเปรี้ยวยอมเปลี่ยนแปลงนะคะใช้เวลามากค่ะท่านผู้ชม 4-5 ปีอะค่ะ กว่าเพิ่นจะค่อยๆเปลี่ยนให้เฮาแล้วบ่แม่นแค่พ่อบ้านต้องเปลี่ยนให้เฮานะคะเฮาเองเฮาก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้เขากับพ่อบ้านด้วยเช่นกันค่ะ คือเฮา เดินมาครึ่งทางนะคะ เฮาก็ต้องช่วยกัน คนละครึ่งทางเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่แหละค่ะลาบของพ่อบ้าน ลาบเมนูลาบมังสวิรัตินะคะ มีอีกหนึ่งเมนูที่พ่อบ้านประทับใจท่านผู้ชมรู้บ่คะว่าเปรี้ยวเฮ็ดลาบให้เพิ่นกินครั้งที่สองวังอาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าที่รัก อันเดี๋ยวเปรี้ยวจะเอารูปมาลงให้เบิ่งนะคะ อัน เพิ่นกินฮอดกับบ่เหลือนะแม่ค่ะเหลือแค่ใบสะระแหน่ใส่ตู้เย็นไว้ให้เปรี้ยวแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เปรี้ยวว่าเปรี้ยวก็เลยเปิดประตูเย็นเพื่อเพิ่นเห็นก็เลยเอ้า เพิ่นมากินขนาดนี้ตัวนี่ตอนกินเนาะค่ะท่านผู้ชม ตอนกินที่แรกเครื่องแรก เพิ่นฟ้าวคักหลายจนเพิ่นสมัคร เป็นว่าอย่าฟ้าวหลายมันแค้นนะแม่ค่ะกินหลายมันแซ่บนะแม่ค่ะเพิ่นว่า ผมบ่เคยกินอีหยังอร่อยแบบนี้มาโดนแล้วที่รัก ผมจำได้ว่าคุณเคยเฮ็ดให้ผมกินครั้งหนึ่งโดนมากเลยตอนเราคบกันท่านผู้ชมคะได้อัน5 ปีที่แล้ว5 ปี 6 ปีที่แล้วเปียวเฮ็ดให้เพิ่นกินค่ะ แล้วเปียวมาเฮ็ดอีกครั้งที่สองเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นี่แหละค่ะ ก็เลยรู้ว่าพ่อบ้านมักเปียวก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นอีกนะคะ นี่แหละค่ะ ตอนเฮาสิกินก็จังบีบบักนาวโรยลงไป นี่คือเมนูมังสวิรัตินะคะ ผู้ใดมัก บ่มักรสชาติของซีอิ๊วขาวเฮาก็ใส่เกลือแทนนะคะนั่นแหละค่ะก็แซ่บคือกัน ก็นี่แหละค่ะ เมนูแซ่บๆขอให้เผ็ดใส่ผงชูรสลงไปก็แซ่บแล้วค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวซื้อผงชูรสมาถุงบักใหญ่นึงนั่นแหละค่ะก็สิได้ใส่น้ำ <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมเปรี้ยวก็มาเล่าเม้ามอยให้ฟังว่าชีวิตในต่างแดนนะคะ แม่บ้านในต่างแดนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอาหารให้พ่อบ้านในต่างแดนนะคะพ่อบ้านของเปรี้ยวก็กินอีหยังประมาณนี้แหละค่ะ หวังว่าวิดีโอของเปรี้ยว คงจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดแน่นะคะเปรี้ยวเฮ็ดอาหารลาบมังสวิรัติค่ะ ให้พ่อบ้านในต่างแดนนะคะเปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวนะคะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ